หนึ่งการรู้เท่าทันเรื่องระบบดิจิทัลเนี่ยของเราเนี่ยอาจจะยังไม่ได้เตรียมพร้อมมากนะมันเลยเกิดปัญหา เพราะเติมเดิมเนี่ยเราอาจจะใช้ได้แค่วัยทำงานแต่ตอนนี้ไม่ใช่แล้ว ต้องบอกว่า Ecosystem ของตัวระบบสื่อเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปค่อนข้างมากเลยมันไม่ใช่เด็กและตอนนี้นี่หลายบ้านนะคะเรามี แท็บเล็ต หรือว่าเป็นโทรศัพท์ขนาดใหญ่ที่เราให้ลูกๆหลังจากกลับมาจากโรงเรียนเนี่ยเยอะมากเลยเราเจอในร้านอาหารใช่ไหมคะเราเจอในที่บ้านเขาเริ่มเป็นส่วนหนึ่งของ ต้องบอกว่าของไอ้เนี่ยโทรศัพท์ตลอดเวลาไม่ใช่แค่ผู้ใหญ่ที่เราหันหน้าจอแล้ว หรือทักษะในการเข้าสื่อของผู้สูงอายุเมื่อก่อนคนช่วง สองสาม ปีที่ผ่านมานี้เราพูดเรื่องของตัวที่เป็นตั้งแต่ bullying เรื่องของตัวสแกมที่เกิดขึ้นไม่ใช่แค่ผู้สูงวัยแล้วค่ะตอนนี้เราเรื่องกลุ่มเด็กเรามีตัวเลขหลายตัวเลยนะคะที่บอกว่า ประเทศไทยน่าจะต้องมีการทำเรื่องทักษะเรื่องดิจิทัลเนี่ยให้เข้าถึงไม่ว่าจะเป็นกลุ่มเด็กนะกลุ่มเด็กเนี่ยก็สำคัญมากเพราะทุกวันนี้เขาสามารถกด แล้วเขาเรียนรู้ได้เร็วกว่าเรา เมื่อก่อนเราเวลาจะเข้าเรียนคอมพิวเตอร์นี่ต้องไปโรงเรียนนะคะตอนเราต้องไปเรียนคอมพิวเตอร์ใช่ไหมคะแต่ปัจจุบันเนี่ยไม่ใช่ละ ปัจจุบันคือเด็กสามารถเรียนรู้ได้อย่างรวดเร็ว แค่ดูแล้วเขาก็ลองแล้วเขาสามารถไปได้ไกลกว่าพวกเราอีกด้วย เพราะการเกิดการเกิดสังคมเท่าทันสื่อเนี่ยไม่ใช่แค่ผู้ใหญ่แล้วค่ะเรายังอยากเห็นว่าเด็กเราจะช่วยกันยังไงบ้างตอนนี้เราก็เริ่มทำงาน คนที่เป็นผู้ใหญ่เราอาจจะไม่เข้าใจในเรื่องของการสื่อสาร ทำไมเราถึงต้องการให้เด็กๆอ่ะได้เป็นแบบวันอย่างวันนี้คนที่มารับรางวัลไม่ใช่แค่ผู้ใหญ่เท่านั้นเราอยากเห็นเด็กๆนะคะเข้ามามีส่วนร่วมเพื่อที่จะสร้างให้เกิดสังคมการเท่าทันการรู้เท่าทันสื่อสังคมแห่งการเรียนรู้เราอยากให้ทุกคนได้เริ่มจากตัวเราก่อนนะอย่าไปอย่าเพิ่งไปคาดหวังว่าโอ้โห ทางรัฐภาครัฐต้องมีนโยบายหนึ่งสองสามสี่ภาคเอกชนต้องมีนะแต่ว่าทุกอย่างตอนนี้เนี่ยเราเข้าถึงได้รวดเร็วมากเราสามารถเป็นเมื่อกี้ท่าน เอ็ม ซี และทุกท่านก็บอกกันเลยว่า เราไม่ใช่เป็นผู้รับสื่อละเราสามารถสร้างคอนเทนต์ผมเชื่อว่าตอนสมัยตั้งแต่ก่อนโควิดนี้คำว่าอินฟลูเอนเซอร์นี่มันแคบมากเลยค่ะ ตอนนั้นก็โอ้โห marketing นะมันก็เยอะมากแต่ปัจจุบันไม่ใช่ละอินฟลูเอนเซอร์เนี่ยมีตั้งแต่เขาเรียกเป็น local ใช่ไหมเป็น micro influencer เป็นไมโครระดับชาติเยอะมากเลยทุกคนสามารถเป็นได้หมดเลย แต่วันนี้เราอยากให้เห็นค่ะว่าไม่ใช่แค่พวกเขาเหล่านั้นที่จะสามารถช่วยกันป้องกันการเข้าถึงแบบไม่ถูกไม่ถูกต้องกฎหมายจะบังคับใช้ได้ยังไง สิ่งเหล่านี้ค่ะเป็นสิ่งที่การสร้าง Ecosystem ของตัวระบบสื่อ
ไม่รู้
ที่เปลี่ยนแปลง
แต่ก็ยูทูบ
ต้องบอกว่า
เมื่อวานไง
ในหนึ่งปีนี้เปลี่ยนไปหลายไปหลายอันมาก
เมื่อวาน ใช่
เราก็มีคนที่เข้ามาใหม่
แต่อันนั้นนะไอ้ที่เวลาไลฟ์สดอะมันวางไม่ได้
มีข่าวใหม่ๆการถูกภัยคุกคามทางออนไลน์
เราไม่อ่าน
วันก่อนนี้อูได้ทางสสได้รับ
ไม่อ่านอะไรนะ
เคย
เชิญนะคะจากอนุกรรมาธิการ
เวลา ไลฟ์สดที่มันแบบต้องสกรีนใหญ่ๆ
ด้านภัยพิบัติ แต่ขอให้เราไปเล่าเรื่อง
ไม่มึงใช้คำว่าแบ่งปันเลย
ภัยออนไลน์เพราะเขาเริ่มมอง
แล้วลิงก์
มัน
แล้วว่าเรื่องออนไลน์นี่
ขึ้นไป
มันไม่มาเพราะอะไรวะคือบางทีมันอัพมัน
ไม่ใช่แค่ภัยพิบัติแบบที่เป็น
แต่แต่นี่มาเลย
ไม่เสร็จไง
ไฟดับน้ำท่วมอะไรไม่ใช่ละแต่เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญ
แต่มันอาจจะยาวไป
ถ้ายาวอ่ะมันยังอัพไม่เสร็จ
มากๆเลยอยากบอกทุกคนเลยค่ะว่า
แล้วมันเลยมา
อยากให้วันนี้อย่างน้อยเนี่ยค่ะเริ่มต้นเข้ามาร่วมกันเป็นคนที่จะคอยสื่อสาร คนที่จะคอยดูและว่า Ecosystem ของเราเนี่ยมีสุขภาวะที่ดีหรือเปล่า เพื่อที่จะทำให้คนที่กำลังจะเข้าถึงเข้าใช้ เราก็สามารถเสพสื่อเนี่ยไปได้อย่างได้ใช้ข้อมูลที่มีความถูกต้องน่าเชื่อถือได้ และเราสามารถบอกต่อได้โดยที่ไม่เผลอใจไปแบบกดทันทีที่ใครส่งอะไรมาให้เราเราอ่านแล้วโอ้ชอบมากเลย แต่วันนี้เราควรจะต้องได้มาเรียนรู้เท่ากันค่ะว่าสังคมแห่งการเรียนรู้สังคมที่จะทำให้เกิดการเรียนรู้ร่วมกันกับเราเนี่ยเราสามารถเดินไปได้เริ่มที่ตัวเราค่ะ ไม่ใช่ที่สังคมอย่างเดียวค่ะ ขอบคุณมาก
ขอบพระคุณค่ะ คุณเบญจมาพรนะคะ ขอเชิญท่านยังคงอยู่บนเวทีนะคะ เดี๋ยวสักครู่เดียวค่ะ เราจะเข้าสู่นะคะพิธีเปิดงานอย่างเป็นทางการค่ะ โอกาสนี้ดิฉันนะคะ ขอเรียนเชิญต่อ